ครับอย่าเดินนะครับอย่าเดินคนละรอบนะครับคนละรอบลุยไฟเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับคนละรอบก็พอนะครับคนละรอบก็พอนะครับ ขอความกรุณานะครับขอความกรุณาคนละรอบนะครับคนละรอบนะครับ คนละรอบนะครับ ขอความกรุณานะครับขอความกรุณาด้วยนะครับคนละรอบก็พอนะครับโดยเฉพาะการ ลุยไฟสะเดาะเคราะห์นะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะร้านเว็บดาวฟลาเวอร์ได้รับเป็นดอกไม้นะครับ
แม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับลูกหลานผมนะครับขอนะครับรอบเดียวก็พอนะครับคนละรอบก็พอนะครับ เนื่องจากว่า มีคนจำนวนมากมายนะครับที่ยังไม่ได้ลุยไฟเลยนะครับ ขอความกรุณานะครับรอบเดียวก็พอนะครับ และขอแจ้งนะครับท่านใดที่ทำฝากล้องนะครับตกหล่นนะครับ ของโซนี่นะครับโซนี่อัลฟานะครับ มารับได้ที่กองอำนวยการนะครับ ฝาปิดหน้ากล้องนะครับ ครับ คณะกรรมการครับคณะกรรมการทุกท่านโปรดทราบนะครับเตรียมน้ำนะฮะเตรียมน้ำมนต์ให้สงฆ์ด้วยนะครับ เวลานี้น้ำไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปบน9ชั้นนะครับขึ้นไปบน9ชั้นเอาวัตถุมงคลลงมาลุยไฟนะครับ คณะกรรมการครับ เตรียมน้ำด้วยนะครับเตรียมน้ำด้วยแล้วก็ขึ้นไปบน9ชั้นเอาวัตถุมงคล ครับจะเปลี่ยนช่องนะครับเปิดทางหน่อยครับ ครับช่วยเปิดทางให้คณะกรรมการนำวัตถุมงคลมาลุยไฟด้วยนะครับขอความกรุณานะครับ ขอความกรุณานะครับ
จุดเลยนะครับแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ ระวังไปผูกเสื้อหรือว่าไปผูก คนอื่นเขานะครับระวังด้วยนะครับ7082นะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ7082สุราษฎร์ธานีจอดฝางลำอยู่นะครับกรุณาเลื่อนหน่อยนะครับ กรุณาเลื่อนด้วยนะครับ จะต้องถือธูปคนละดอกในมือนะครับจุดให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ยกมือ นะครับยกมือนะครับยกมือ นะครับ และผู้ที่นั่งอยู่นะครับผู้ที่นั่งอยู่ ก็แจกด้วยนะครับผู้ที่นั่งอยู่ทุกคนนะครับ
คืนที่เราร่วมกันมา ไม่ต้องพูดตามแล้วนะเดี๋ยวโอวาทมีแต่โชคดีและสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเราครับ
หากข้าพเจ้า ยังไม่ถึงนิพพาน ชาติหน้า ขอให้ได้ไปเกิด ในตระกูลที่ดี พร้อมมูลด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ เป็นผู้มีธรรมะบริสุทธิ์ อันมี ทาน ศีล สมาธิ และปัญญา ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้แก่ดวงวิญญาณ ของพระภูมิเจ้าที่
ส่วน ที่ทรงธรรม อย่างดาลำท่านผู้นำทัพปราบฤดู ใครคงหนาว ใครหานสู้ ศัตรูที่เป็น ตามตำนาน เทพสวรรค์ท่านช่วยผู้สมจริง ด้านบนยังไม่ต้องครับด้านบนยังไม่ต้องครับ ในที่ยังไม่ต้องครับ ทั่วแดนดินนักรบมาก่อน ช่วยเหลือลูกหลาน เทพเทวา ขึ้นฟ้า ไทย คงส่วนแห่งธง ที่ทรง ด้วยหัวใจ มันไว้และแรงศรัทธา ส่วน ที่ทรงคุณ ตัว กลองดีนะครับกลองแผนกกลอง ส่วน ผู้ทรงธรรม จากดาลังท่านผู้นำทัพปราบฤดู ใครคงหนาว ใครหาสู้ ศัตรู ที่เป็น บรรจัดไว้ ตามตำนาน เทพตะวันท่านกวนอูผู้สมจริง ชัยชนะ ในทุก ทั่วแผ่นดินนักรบฟังอ่อน ช่วยเหลือลูกหลานองค์เทพเทวา ลิขิตฟ้า ออกนอกไทย คงควรแห่งคน ด้วยหัวใจ มันไว้ดังแรงศรัทธา หวนกง ผู้ทรงคุณ บ่วงคุณหนุนความดีที่เมตตา ความสัตย์ซื่อ เรื่องลือล้ำค่า ดังเทวดา หวนกง ผู้ทรงธรรม สหลำท่านผู้นำทัพปราบฤดู ไรผมยาว เธอหาสู้ ศัตรูที่เป็นเครื่องหมาย บัญญัติไว้ ตามตำนาน เทพสวรรค์ท่านกวนอูผู้สมจริง ช่วยเหลือลูกหลานองค์เทพเทวา ลิขิตฟ้า เข้าปกป้องไทย คงควรแห่งพรหม เทพตนเหนือใคร ด้วยหัวใจ มั่นไว้ดังแรงศรัทธา หวนกง ผู้ทรงคุณ บ่วงบาปบุญหนุนความดีที่เมตตา คำสัตย์ซื่อ เรื่องลือล้ำล่า จึงสร้างภาพยนตร์รวมกัน